เวลาที่เราเกิดบาดแผลขึ้นตามร่างกาย สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการดูแลรักษาอย่างถูกวิธีนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนั้น มักจะเกิดแผลต่างๆขึ้นที่เท้าล่ะค่ะ หรือเรียกว่าอาการแผลเบาหวาน วันนี้นะคะ คุณหมอใจดีมีวิธีการรักษาที่ถูกต้องมาแนะนำกันด้วยล่ะค่ะ
แผลเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้วเกิดจากปัจจัยหลักๆ 3 อย่างด้วยกันนะครับคือเรื่องของการติดเชื้อนะครับเรื่องของภาวะปลายประสาทอักเสบนะครับแล้วก็เรื่องของภาวะหลอดเลือดตีบตันถ้าเกิดเป็นการติดเชื้อนะครับ
ค่ะ
วิธีการหลักที่ใช้ในการรักษาก็คือการให้ยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
นะครับ การตัดเนื้อตายที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อนะครับออกแต่ถ้าเกิดเป็นแผลที่เกิดจากปลายประสาทอักเสบการรักษาเนี่ยรักษาโดยการหลีกเลี่ยงการกดทับที่เป็นเราใช้วิธีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรองเท้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลีกเลี่ยงในเรื่องของการเดินนะครับหรือการเหยียบบริเวณที่มีการกดทับมากๆซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้แผลเนี่ยมีการหายได้ปัจจัยที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของภาวะหลอดเลือดตีบตันนะครับซึ่งภาวะนี้เนี่ยเป็นภาวะที่รุนแรงแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยเสียขาได้สมัยก่อนเนี่ยเราใช้วิธีการผ่าตัดทำบายพาสเส้นเลือดคนไข้เนี่ยก็จะมีแผลค่อนข้างใหญ่อยู่โรงพยาบาลนานปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับใช้วิธีการเจาะเป็นเข็มเล็กๆเข้าที่บริเวณขาหนีบแล้วใส่สายสวนเล็กๆเข้าไปขยายหลอดเลือดจากภายในนะครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีความเสี่ยงน้อยมีแผลเล็กนะครับแทบจะไม่มีแผลผ่าตัดเลยนะครับแล้วก็อยู่โรงพยาบาลไม่นานครับ
ค่ะ
เมื่อรู้สาเหตุของโรคแล้วนะคะ ก็จะได้รักษาอย่างถูกต้องค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆ และการเกิดโรคแทรกซ้อนด้วยนะคะ ขอขอบคุณคุณหมอใจดีจากโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ